คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ที่มาของความทุกข์ จึงคิดว่า ทุกข์มาจากผู้อื่นกระทำ บางคนก็คิดว่าทุกข์มาจากเราทำเอง หากเรารู้ว่าชีวิตคืออะไร เราจะปฏิบัติต่อชีวิตอย่างถูกวิธี ความจริงในธรรมชาติของจักรวาล มีแค่รูปและนาม เพราะรูปคือมวลสารต่างๆ ที่หมุนรอบตัวเองในที่ว่าง จึงเกิดสนามพลังของนามธรรมอยู่รอบรูปธรรมนั้น สมมุติเรียกว่าจิต คือธรรมชาติแห่งการรับรู้ เพราะธาตุต่างๆที่รวมตัวอยู่ด้วยกันไม่คงที่ความรับรู้ที่เกิดขึ้นในช่องว่างรู้สึกถึงการจะแตกสลาย จึงเกิดความต้องการที่จะเติมเต็ม เกิดความรู้สึกขัดขวาง เกิดความไม่รู้ที่แฝงตัวมา เมื่อมันมาก่อตัวกันเข้าเป็นโครงสร้างของรหัส DNA ที่จะสมานตัวให้ทรงตัวอยู่ได้ จึงพยายามที่จะรักษาสถานภาพนั้นด้วยการแสวงหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มแก้ปัญหาความพร่องของธาตุสี่ เกิดสภาวะการดิ้นรนของนามธรรมซึ่งเป็นปัญหาพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ สิ่งทั้งหลายไม่มีอยู่โดยตัวของมันเอง ไม่มีความคงที่อยู่อย่างเดิมแม้แต่ขณะเดียว จึงเป็นสภาวะที่พร้อม จะก่อให้เกิดทุกข์ แก่ผู้ไม่รู้เท่าทัน สิ่งต่างๆไม่มีตัวตนด้วยตนเอง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เพราะความไม่รู้ตามความเป็นจริงจึงเกิดความคิดปรุงแต่ง เพราะเกิดความคิดปรุงแต่ง จึงรับรู้ถึงความรู้สึก เพราะการรับรู้ถึงความคิดนั้น จึงส่งผลสู่อารมณ์ และบุคลิกภาพ บุคลิกภาพนั้นส่งต่อให้เครื่องมือการรับรู้ทำงาน เพราะการรับรู้ทำงาน จึงเกิดการกระทบระหว่างภายในภายนอก เพราะการกระทบ จึงทำให้เกิดอารมณ์สุขทุกข์และเฉยๆ อารมณ์ที่สุขก็อยากได้ อารมณ์ที่ทุกข์ก็อยากผลักไส เพราะความอยาก จึงเข้าไปยึดกับสิ่งที่ต้องการ เพราะยึดกับสิ่งที่ต้องการ จึงลงมือก่อพฤติกรรม เมื่อก่อพฤติกรรม ดีหรือเลว จึงเกิดคำว่าเราดีหรือเลวขึ้นในใจ แต่สิ่งเหล่านั้น ก็เสื่อมสลายไปตามเหตุปัจจัย แต่เพราะความไม่รู้ก็หลงปรุงแต่ง แสวงหาสิ่งเหล่านั้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า12 อาการแห่งทุกข์ ที่คนส่วนใหญ่ยังยึดติด ยังหาทางออกไม่พบและประสบกับปัญหาเพิ่มขึ้นความไม่เข้าใจเหตุปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบในสายใยของธรรมชาติ หากเข้าใจปฏิจจสมุปบาท จะไม่สงสัยต่ออดีตปัจจุบัน อนาคต ว่าเรามีหรือไม่อย่างไร เพราะสิ่งต่างๆอาศัยสิ่งอื่นเกิดขึ้นจึงคงที่อยู่ไม่ได้ เรียกว่าทุกขลักษณะ แต่ไม่มีผู้ทุกข์ การเคลื่อนไหวในกระแสของธรรมชาตินั้นมีความสัมพันธ์ส่งผลต่อกันอย่างละเอียดซับซ้อนด้วยปัจจัยอันหลากหลายกระทบกระทั่งเชื่อมต่อกันเป็นแผ่รัศมีสู่ผลอันหลากหลาย เมื่อมีสติตามสังเกตการทำงานของกายและใจ จะสามารถใช้เหตุปัจจัยอย่างถูกวิธี เพราะไม่มีใครหนีผัสสะทางอายตนะต่างๆได้เมื่อเกิดการกระทบรู้เท่าทันใจก็ปกติ เรียกว่าศีลวิสุทธิ จิตจึงตั้งมั่นไม่ถูกครอบงำด้วยอกุศล เรียกว่าจิตตวิสุทธิ จึงเกิดความเห็นถูกของรูปนามตามความเป็นจริงเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิ และเห็นปัจจัยของรูปและนามจนหายสงสัย เรียกว่า กังขาวิตรณวิสุทธิ สามารถเลือกมุมมองอย่างถูกวิธีของสิ่งที่เกิดขึ้นกับรูปและนามเรียกว่า มัคคามัคคะ ญาณทัศนวิสุทธิ เห็นลักษณะความเกิดดับในขันธ์ห้า ยอมรับความเป็นจริงด้วยใจเป็นกลางเรียกว่า ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ จิตจึงไม่ปนเปื้อนด้วยตัณหาและการหลงคิดปรุงแต่ง ทวนเข้าสู่กระแสธรรมชาติเดิมที่บริสุทธิ์ซึ่งมีอยู่ก่อนแล้ว คือความสุขหรือพระนิพพาน เรียกว่า ญาณทัศนวิสุทธิ เพราะสิ่งต่างๆอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นหากผู้ขาดปัญญาไม่รู้ก็หลงผิด สร้างเหตุปัจจัยแห่งความทุกข์ หากผู้มีสติปัญญารู้จึงเลือกสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุข